เป็ดเชือดนี่คือได้ขายดีเลยเนาะครับ
หน้าคนเฮ็ดเวียกจั่งซี้ก็ได้ขายดีอยู่
เดือนไหนมันก็ได้เดือนละ100แหละ
ก็ดีกว่าบ่มีแนวเฮ็ดดีเนาะครับเนาะ นี่นะครับ
บัดนี้เคยได้ยินว่ามีบาวารีพร้อม
เต็มหน้ารถอยู่ครับ ลูกเป็ดที่ไปลงให้เพิ่น
แต่มึง
เดี๋ยวแป๊บเดียว
ฝันได้ปะ
นี่เรามาส่ง เป็ดไข่นะครับ ที่บ้านโนนสวรรค์เกษตรวิสัยนะครับ ท่านใดที่ อยู่แถวละแวกนี้นะครับ ติดต่อมาที่นี่ได้เลยนะครับ บ้านโนนสวรรค์นะครับ ทางออกนอกหมู่บ้านมานิดเดียว สวยงามมากนะครับ ที่บรรยากาศที่นี่นะครับ ดูนะครับ บรรยากาศท้องทุ่ง เป็นอะไรที่สวยงามมากเลยนะครับ ใครที่ อยากได้เป็ดเชือดที่อยู่ตามละแวกตำบลโนนสวรรค์นี่นะครับ ติดต่อคุณพ่อเขาได้เลยนะครับ คุณพ่อก็เชือดเป็ดขายด้วยนะครับ ทั้งเป็ดไข่เป็ดเนื้อนะครับ วันนี้ พี่ทุกคนเดินหนีผมหมดเลยนะครับ <laughs> พอดีลูกชายเขาสั่งมาครับ นี่นะพี่น้อง FC ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะครับ อยู่ใกล้หรือไกลท่านก็สั่งได้นะครับ แล้วผมมาส่งให้ที่บ้าน เงินก็ค่อยจ่ายปลายทางนะครับ อันนี้พิกัดบ้านโนนสวรรค์นะครับ แกไม่อยากเข้ากล้องแกบอก <laughs> นี่นะเราจะผ่านเราก็คือ เอามาส่งให้นะครับ แต่ก็เรากลัวนะครับแนะนำลูกค้าที่เรากลัวก็คือเดี๋ยวนะครับ ที่ล้อมรอบเรากลัวหมานะครับ กลัวหมาเข้ามากัดนะครับ อย่างอื่นไม่กลัวนะครับ ถ้าเกิดต้องเฝ้าต้องอะไรมันจะเป็นการเสียเวลานะครับ ก็เลยแนะนำพี่น้อง FC ทำเรื่อง ล้อมรอบขอบชิดให้ดีหน่อยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ยังพอทนแต่ผมว่ามันกระโดดได้นะครับ แต่คุณพ่อเขาบอกว่าเขาตีไม้นะครับ ตีไม้ตรงนั้นนะ ไม้ตั้งขึ้นไว้ กันหมาไม่ให้หมาขึ้นนะครับ ยังไงพี่น้อง FC ผมที่อยู่ บ้านโนนสวรรค์นะครับ ก็อยากได้ไข่ก็โทรมาหาคุณพ่อเขาได้ คุณว่าเบอร์ยังก่อน เบอร์โทรเจ้า ถ้าใครอยากได้เป็ดเนื้อก็มาติดต่อแกได้เลยนะครับ เพราะว่าแกเชือดขายด้วยนะครับ แกมีเป็ดที่เชือดขายประจำด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้หน่อยนะครับ <laughs> แกไม่อยากออกกล้อง แกบอกนะครับ <laughs> โอเคนะครับ เอาเป็นว่าผมทำไว้สั้นๆประมาณนี้เนาะให้ดูนะครับ แล้วก็ดีอีกอย่างหนึ่งคือ คุณพ่อเขาออกไปรับนะครับ ไม่ยอมเขากลัวเราหลงทางนะครับ ก็ออกไปรับ ก็ถือว่าโอเคมากนะครับสำหรับพี่น้อง FC ที่สั่ง ถ้าเกิด อยู่ลึกไปหน่อยก็บอกก็ออกมาดักรอปากทางนิดนึงนะครับ จะดีมากเลยนะครับ คลิปนี้ไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับ สวัสดีครับ